สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระสมเด็จหลังอักษรจีน มีสื่อโซเชียลโหมประโคมโปรโมทว่าเป็นพระแท้ ที่ทันสมเด็จโตสร้าง ที่ทันสมเด็จสร้าง มีหลากเนื้อหลากสี มีปูนเพชร หนึกนุ่มหนึกแก่ง ด้านหลังฝังด้วยอักษรทองเหลืองบ้าง ปั๊มชื่อแท้ตระกูลบ้าง เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ข้าพเจ้าไปดูแผงพระที่ท่าพระจันทร์ มีการจำหน่ายพระสมเด็จ หลังหลายรูปแบบ หลังอักษรจีน ชื่อ แซ่ ตระกูล คำสรรเสริญ อักษรจีนมีทั้งนูน มีทั้งลึก อักษรทองเหลือง หลังรอสอ หลังเขียนรอสอ หลังก้างปลา หลังเสด็จพ่อร5หลังเจดีย์ พระเหล่านี้ เก๊ครับ เก๊ครับ พระเหล่านี้ทำจากโรงงาน เล็กและใหญ่ ผ่านการอัดปั๊ม กระแทก ต่างจากพระสมเด็จของเจ้าพระคุณท่าน ซึ่งเป็นพระกดมือ พระแฮนด์เมด และมีจำนวนจำกัด หายากมาก ขอสรุปว่า พระเก๊ที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ มีขายที่ท่าพระจันทร์ ตั้งแต่ในอดีต ขายเป็นพระเก๊ ราคาพระเก๊ เป็นราคาพระโรงงาน ราคาถูก ไม่ถือว่าบาป เพราะรู้ๆกันอยู่ แต่ในปัจจุบันมิจฉาชนทำการโปรโมท พันเอ็กแต่งหนังสือ ประโคมลงสื่อ ไปจัดรายการทางช่องเบญจทหารว่าเป็นพระแท้ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ทันสมเด็จท่าน บุคคลเหล่านี้ ท่านผู้ชมพิจารณาเองแล้วกันครับ ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ กรมศาสนา กรมศิลปากร มิทราบว่าทำอะไรอยู่ พระเหล่านี้เป็นพระเก๊ชัดเจนครับ สวัสดี